มันไม่เสียวอะค่ะคุณหมอ
โรคเหล่านี้เป็นโรคเกี่ยวกับเส้นเลือดนะคะ เส้นเลือดก็เกี่ยวข้องกับเส้นประสาท ก็อาจจะทำให้ความสุขทางเพศลดลง แต่อย่างไรก็ตามการแข็งตัวได้นี่ก็แสดงว่ายังไม่แย่เกินไป
ค่ะ ทานยาลดไขมันซิมวาสตาตินประมาณ สิบ มิลลิกรัม ไบโซโพลอน สองจุดห้า มิลลิกรัม ทานมาหลายเดือนแล้วครับ ตอนนี้ สี่สิบสาม นะคะ ปัญหาคือเวลาหลั่งน้ำอสุจิเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการช่วยตัวเอง หรือเวลาที่มีเพศสัมพันธ์แบบสอดใสนี่นะคะ ไม่มีอาการเสียวเลย มันเกี่ยวข้องกับยาที่กินหรือเปล่า ก็คือการช่วยตัวเองก็ปกติก็ยังแข็งดีอยู่ค่ะคุณหมอ มันเกี่ยวข้องกับยาไหมคะ
ก็อาจจะมีผลเกี่ยวกับโรคที่เป็นนะคะ ก็คือเป็นโรคความดันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็โรคไขมันสูงนะคะ กินซิมวาส กินไบโซโพลอนเนี่ยนะคะ ดังนั้นก็คือโรคเหล่านี้เป็นโรคเกี่ยวกับเส้นเลือดนะคะ เส้นเลือดก็เกี่ยวข้องกับเส้นประสาท ก็อาจจะทำให้ความสุขทางเพศลดลง แต่อย่างไรก็ตามการแข็งตัวได้นี่ก็แสดงว่ายังไม่แย่เกินไปนะคะ
ค่ะ
เพียงแต่ความสุขทางเพศลดลงนี่อาจจะเกี่ยวเกี่ยวกับโรค เกี่ยวกับยา และก็เกี่ยวกับสภาพจิตใจน้องตัง
ค่ะค่ะ
อืม ค่ะ ก็เกี่ยวได้หมดนะคะ
อืม
แต่ทั่วไปถ้าเราคุมความดันได้ดี คุมเบาหวานได้ดี เราออกกำลังกายนะคะ ลดความเครียด พักผ่อนเพียงพอ รับประทานอาหารครบหมู่ เรื่องของเซ็กส์มักจะไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ
รักคืออะไร